สวัสดีค่ะ พบกับร้านเราอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านมือสองเกษตรยนต์นะคะ หรือเพจอีแต๋นพิจิตร2นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอีแต๋นคันนี้นะคะ เป็นอีแต๋นเล็กนะคะ ถูกสั่งจองมาจากจังหวัดเลยนะคะคันนี้ จะไปใช้งานที่จังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าได้ โทรมาสอบถามนะคะว่า รถ มีคันไหนบ้างนะคะ เอาขนาดแบบพอใช้นะคะคันนี้ราคาเบาๆนะคะคันนี้จบไป 29,000 นะคะ ลูกค้าโครงเปล่านะคะ ไม่รวมเครื่องนะคะ นะคะคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมี คลิปการขับใช้งานนะคะ จะมีคลิปการขับใช้งานเทสระบบนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เราก็จะมารีวิวก่อนจัดส่งนะคะ ลูกค้า ว่า เราได้ทำอะไรไปแล้วตัวนี้พร้อมใช้งานหรือยังนะคะ เราได้ทำอะไรไปกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็ได้สั่งสีสันแม่ค้ามานะคะจัดทำตอนนี้ได้ส่งรูปไปทางไลน์นะคะ ให้ลูกค้าชมก่อนแล้วนะคะ ทีนี้ ในส่วนของตอนนั้นนะคะ อันนี้สั่งจองมาได้นานพอสมควรนะคะ แล้วทำไมคันนี้ถึงนานนะคะทำไมถึงทำนานจังเลยนะคะ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาอยู่เรื่อยเลยนะคะ ว่ามันเสร็จหรือยังนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มันก็นานเลยเหมือนจริง ๆนะคะคันนี้นะคะ เพราะหนึ่งเลยนะคะ ไม้ด้านหลังนะคะ ไม้กระบะเนี่ย เราทำประกอบใหม่หมดเลยนะคะเพราะพื้นมันมามันไม่มีพื้นมาเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ พื้นไม่มีมาเลยนะคะ พื้นด้านข้างด้านพื้นเนี่ยไม่มีมาเลยนะคะ ลูกค้าเราเลื่อยไม้มาใหม่ ใส่ทำไปหมดเลยนะคะอาจจะมีไม้เก่าปนบ้างบางท่อนนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะอาจจะไม่ได้ไม้ใหม่ 100% นะคะ แต่พื้นนี่ใหม่ 100% แน่นอนนะคะ ดูจากไม้เราก็รู้แล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วนานยังไงคือตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เราก็ไม่ใช่ช่างอะเนาะเรียกไม่ค่อยเป็น เขาเรียกอะไรตรงเนี้ยค่ะ เพลาแกนเพลาอะไรเนี่ยค่ะ เราได้ถ่ายไปให้ลูกค้าดูในไลน์ละเราเปลี่ยนด้านในหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเสียหลวมหมดเลยนะคะ เราก็เปลี่ยนหมดเลย ยกชุดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสแลกแหนบอะไรให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะสแลกแหนบ เรียบร้อยนะคะ มันก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างนะคะ จะเป็นคัสซีหน้าสี่นะคะ ลูกค้าเป็นคัสซีหน้าสี่นะคะ ใส่ตาไฟให้นะคะ ใส่ตาไฟให้ใหม่เลยฟรีนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ใส่บังโกลกันดีดกันสาดขี้โคลนอย่างเงี้ยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราใส่ไปให้ลูกค้าฟรีนะคะ ตรงนี้ก็รอจัดส่งจังหวัดเลยแล้วนะคะ ทำไมแม่ค้าถึงบอกว่าเป็นอีแตนเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะไม่คันนี้เราไม่ได้ทำคอกสูงเนาะค่ะ ไม่ได้ทำคอกสูง มันก็จะเป็นขนาดแบบว่า ลักษณะเหมือนอีแตนเล็กนิดนึงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เล็กมากนะ เพราะว่ามันยาวอยู่ที่2.70 เมตรแล้วนะคะ เพราะว่าอีแตนทุกคันของแม่ค้าในร้านนะคะ ก็จะมาตรฐานอยู่ที่2.70 เมตรอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคันนี้ก็2.70 เมตรนะคะ แต่จะกว้างอยู่ที่1.56 เมตรนะคะคันนี้นะ ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เล็กมากจนถือว่าเล็กนะคะ และคัสซีหน้าสี่นะคะ ก็สามารถบรรทุกได้อยู่นะคะ ตรงนี้ เราก็ได้เช็คเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เช็คเกียร์นะคะเบรก แล้วก็อะไรอีกนะ ในส่วนของ เพลานะคะเพลาด้านล่างนะคะตรงนี้เปลี่ยนแกนข้างในมันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ได้แจ้งกับลูกค้าไปแล้วนะคะ ว่าเรากำลังทำเนาะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงได้มาขับรีวิวนะคะ มันก็จะมีคลิปการขับใช้งานให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีแตนราคาเบาๆของเราที่เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้า FC ช่องของเรานะคะ ลูกค้าติดตามอยู่นานนะคะจนได้มาตัดสินใจซื้อกับเรานะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ ลูกค้าซื้อแต่เขาเรียกอะไรโครงนะคะไม่เอาเครื่องนะคะ ตรงนี้นะ เครื่องจะเป็นเพียงเอามาใส่เพื่อเทสระบบ ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านใดนะคะ สนใจสั่งจองนะคะ อีแตนกับทางร้านเรานะคะ เรามีบริการส่งฟรี100 กิโลเมตรนะคะ และมีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าค่าส่งตามระยะทางนะคะ สั่งจองกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 นะคะ โครงเปล่านะ ถ้าพร้อมเครื่องก็เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอแอดไลน์นะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อเราขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรหรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรสอบถามได้เลยนะคะว่า ยังมีคันไหนว่างบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ และในส่วนของช่อง YouTube นะคะ เราก็จะมีคลิปนะคะ ทำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณเดือนละ1 ถึง 2 ครั้งเนี่ยประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ว่าอัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะว่า ยังมีรหัสไหนนะคะ ยังว่างอยู่บ้างนะคะ คันไหนที่ลงไว้ก็คือยังว่างเราก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ว่ารหัสนี้ อย่างเช่นนะคะ รหัสต่อ31เนี่ย รายละเอียดเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของร้านเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์การเกษตรเกือบจะทุกชนิดแล้วนะคะ เช่น เครื่องคูโบต้ายันมานะคะ ที่เป็นเครื่องสูบน้ำอย่างนี้นะคะ เอาไว้ใส่กับรถไถนาเดินตามนะคะ ในส่วนของตรงนี้มีหลายยี่ห้ออยู่นะคะ สอบถามได้ค่ะ มีสาลี่อีโก้งนะคะ หรือบางท่านเรียก รถไถนาเดินตามนะคะ เราก็มีสาลี่ มีโครงนะคะ โครงบิ๊กจิ๋วลิงลมอะไรพวกนี้นะคะ มันก็มี ให้เลือกอยู่นะคะ และพวกรถไถนะคะ รถไถนาเนาะรถไถที่เป็นรถไถจริง ๆนะคะ ไถดินดันดินนะคะ เราก็มีนะคะ ตรงนี้ก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ สอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ ถูกใจค่อยว่ากันนะคะ ตรงนี้ฝากกดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ